สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกษตรบ้านนานิตยานะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะมาดูว่านดีของไทยนะคะว่านสมุนไพรไทยนะคะอีกหนึ่งชนิดนั่นก็คือว่านหนุมานนะคะในทางว่านเราจะเรียกว่านชนิดนี้ว่าว่านหนุมานนะคะเราจะใช้เป็นไม้ประดับได้ก็จะเรียกว่าหนุมานนั่งแท่นในทางไม้ประดับนะคะว่านตัวนี้มีดอกที่สวยงามนะคะก็ใช้ได้ทั้งไม้ประดับนะคะและสมุนไพรไทยนะคะก็ความเชื่อเกี่ยวกับว่านตัวนี้นะคะก็จะ เชื่อในเรื่องของ คงกระพันชาตรีนะคะเมื่อ รับประทานว่านชนิดนี้เข้าไปนะคะก็จะ โดยความเชื่อฟันแทงไม่เข้านะคะก็จะช่วยปกป้องคุ้มภัยผู้ที่ปลูกนะคะไม่ให้ได้รับอันตรายนะคะจากศัตรูหมู่มารนะคะสำหรับว่านตัวนี้นะคะ และยังใช้ประโยชน์ เป็นยา ห้ามเลือดนะคะเวลามีบาดแผลด้วยยางนะคะยางของว่านชนิดนี้นะคะ ก็จะมีน้ำยางลักษณะนี้นะคะเมื่อมีดบาดนะคะเราก็จะใช้น้ำยางตัวนี้ หยดใส่ที่แผลสดนะคะตัวนี้จะห้ามเลือดได้ ว่านหนุมานนะคะก็มีประโยชน์นะคะใช้ได้ทั้งไม้ประดับและสมุนไพรและในทางคงกระพันชาตรีนะคะ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะคะ เมื่อมีดอกก็จะติดฝักนะคะติดเมล็ดตัวนี้เราก็ขยายพันธุ์ได้เมล็ดร่วงก็สามารถงอกออกมาได้นะคะก็ลำต้นของว่านชนิดนี้ก็จะมีลักษณะ อวบนะคะอวบน้ำ ชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดีชอบแสงแดดทั้งวันนะคะสำหรับว่านหนุมานนั่งแท่นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะก็จะ เป็นต้นไม้ที่มีความคงทนต่อสภาพอากาศได้ดีนะคะก็ปลูกตรงไหนของบริเวณบ้านก็ได้นะคะเป็นว่านดีของไทยอีกหนึ่งชนิดนะคะวันนี้นะเกษตรบ้านนานิตยาก็ พาทุกท่านมาได้รู้จักนะคะ เอาละค่ะสำหรับไลน์นี้นะคะก็คงได้รู้จักว่านดีของไทยอีกหนึ่งชนิดก็คือว่านหนุมานหรือหนุมานนั่งแท่นนั่นเองนะคะก็ หาปลูกกันนะคะ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะก็คงเจอกันใหม่ในไลน์หน้านะคะเกษตรบ้านนานิตยานะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ